อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน เสียงพัดลมอีก ตื่นเช้าวันนี้ ตื่นเช้าที่ไหนตอนนี้ตื่นแปดโมงครับ ถ้าเทียบกับทุกวันก็ไม่เช้าหรอก เพราะว่าเมื่อวานไป ห้องพี่มาครับก็กลับก็เที่ยงคืนแล้วก็เลยตื่นสายนิดนึงครับ พอไปหาพี่ก็ ลืมถ่ายเลย แม่ง enjoy จัดแบบกินหมูกระทะ กินเสร็จเล่นเกม ยาว
สองวันติด
หมูกระทะสองวันติดครับ เมื่อวาน เยี่ยมเลย ก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินครับ ไป
โอเคครับ ตอนนี้เนี่ย แผนของเราก็คือผมจะไปที่สวนสัตว์เปิดเขาประทับช้างนะ อ่า แต่ทางข้างหน้าที่ผมกำลังไปครับ เห็นตรงนั้นไหมฮะ เห็นตรงนั้นไหมครับ จริงๆแม่งมืดมากเลยนะ นั่นแหละ เหมือนเรากำลังขับรถไปหาฝนเลย แต่ถึงยังไงครับ คือตั้งใจมาแล้วก็ ไม่พลาดนะ คือผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้ระยะทางเหลือขับรถอีกประมาณสิบนาที น่าจะไปถึงก่อนที่ฝนจะตก เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ let's go ครับ
หลังจากไปซื้อข้าวมาแล้วครับ เราก็ได้เป็น ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวหมูแดงบะหมี่หมูแดงครับ แล้วก็กินพร้อมกับดูสลามซีซั่นสามครับ โคตรงงไอ้เหี้ยแบบพอเราดูซีซั่นสองแล้ว แม่งก็เว้นยาวกว่าซีซั่นสามจะออกกว่าภาคไทยจะออกกว่าจะนู่นจะนี่จะออก ลืมหมด ก็ enjoy ไปฟันนะครับทุกคน ดูอะไรตอนกินข้าวก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะครับ ดูเราดิใช่ป่ะ ดูโคตรยากตอนกินข้าวแน่นอน ขอบคุณที่ดูตอนกินข้าวนะครับ enjoy ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็นนะครับ
เอ้ย เราถึงที่หมายแล้วครับ แต่ว่าเราถึงพร้อมฝนพอดี เนี่ยตอนนี้โดนฝนอยู่ เขาบอกว่าระวังอูฐกัด จริงอยากเอาหญ้ามาป้อนให้อูฐ แต่มาไม่ถึงว่ะ โดนแพ้ขอไปหมดละเฮียอูฐตัวใหญ่สัส ดูดิ มันยื่นมือมาขอของวะ อ่ะ นายเอาด้วยเปล่า นายเอาด้วยเปล่า เอาดิ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมเจอสัตว์ลึกลับอีกหนึ่งตัวนะอยู่นอกกรงด้วย เมื่อกี้เห็นเดินตามเรามาเนี่ยใช่เปล่าเดินตามมาใช่เปล่าเมื่อกี้นะนอนอยู่ตรงนู้นแต่พอเราเดินมาที่กรงหมีควายครับ เหมือนเจ้าเหมียวนี่มันก็เดินตามมานะ น้องคือหมีควายอุ้ย ตกใจ ตกใจตัวนี้ โอ้ เสียงแปรๆที่ได้ยินคือเสียงอันนี้แน่เลย ลวดไฟฟ้าโอเคครับ ก็จุดแรกของเราก็มีประมาณนี้นะเดี๋ยวรอฝนให้มันแรงกว่านี้นิดหน่อยจะไปต่อที่จุดถัดไปครับเวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสาม เออบ่ายสองจะบ่ายสามแล้วจุดที่สองที่เราจะไปครับ จริงๆอยากจะไปซ้ำอันนี้นะ ไอ้วัดเขาช่องพรานถ้าจำได้ตอนข้อทริป อี พี สองที่รวมตัวกันอะ ผมขึ้นไปไม่ถึงยอดข้างบนก็คิดว่าแผนของเรานะเย็นนี้จะไปจบที่เขาช่องพรานแล้วจะขึ้นไปด้านบนให้ได้ประมาณนั้นแผนคร่าวๆแต่ระหว่างจะถึงตอนเย็นอะยังไม่มีแผนว่าจะไปไหนก็เดี๋ยวขับออกจากตรงนี้ก่อนแถวนี้ไม่ค่อยมีสัญญาณ โอเคครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาวัดหงส์รัตนารามนะครับ feel แบบ
ไหนวะ
นี่ไงวัด คิดถึงเหมือนตอนเชียงรายนะที่แบบว่าเราจะไปตะเวนวัดอะไรเงี้ย
เออเดี๋ยวเราก็ไปแล้ว
เออแล้วก็เราก็ถ่ายเปิด แล้วก็ถ่ายปิดเฉยๆข้างในข้างในไม่ข้างในไม่ถ่ายให้ดูฟับนี่ก็เป็นในตัววัดนะครับ จริงๆข้างนอกจะมีเป็นสระน้ำมนต์แล้วก็ศาลพระเจ้าตากนะครับงั้นเราก็มาไหว้พระก่อนแต่ตอนนี้รู้สึกว่าต้องไปห้องน้ำก่อน
โอเคครับ ตอนแรกก็จะไปเขาช่องพลานแต่เขาช่องพลานก็ยังไปอยู่แต่ว่าระหว่างทางขับไปครับเจอ นี่ พระพุทธรูปที่อยู่ด้านบนทางด้านนี้นะตอนขับไปก็เห็นป้ายว่าเขาชื่อว่าวัดเกาะอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลี้ยวเข้ามาเลยฮะบอกแล้วมันไม่มีแบบแผนนะคลิปนี้จริงๆมุมตรงนี้สวยมากเลยนะปลาอยู่ตรงนู้นเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้เป็นทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำทางทางด้านนี้เดี๋ยวจะแวะวัดนี้ก่อนไม่แน่ใจว่าต้องขับขึ้นไปหรือว่าต้องเดินขึ้นไปถ้าเดินขึ้นไปก็อาจจะแวะเดินขึ้นไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค โอเค คือผมหาทางเข้าไปไม่เจอ ก็คิดว่าจะออกเลย แล้วก็ ไปตามจุดหมายเดิมของเราก็คือนั่นแหละ ไปดูค้างคาว แล้วก็ไปขึ้นข้างบนนะครับ คือขับวนไม่ไม่เปิด Google Map ด้วยนะ คือขับตามทางอะไรเงี้ย แต่มันพาไปออกถนนใหญ่เมื่อกี้นั่นนะครับ เราขึ้นไปไม่ถึงก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว ไปต่อจุดหมายของเราฮะ
สวัสดีครับ ก็หลังจากไปตักน้ำมนต์เมื่อกี้นะครับ มันก็จะมีให้ตักสี่ทิศใช่ไหม
อืม
แล้วก็เขาให้จุดธูปขอพระเจ้าตากขอน้ำมนต์กลับบ้านอะไรอย่างงี้ก่อนนะครับ แล้วเราออกมาจากตัวตัวอาคารแหละ ก็มานั่งพัก
อืม
กินขนมกัน ขนมก็จะเป็นนี่นะครับกล้วยปิ้งที่เราซื้อตั้งแต่ทางเข้า อันนี้เป็นน้ำมนต์ทั้งสี่ทิศครับ อ่ะกินกินโชว์หน่อยกินโชว์
ทำไมต้องเป็นฉันด้วย
อ้าวเปิดกล้องหน้า อืมเป็นไงรสชาติ แซ่บ
บูด
บูดเรียบร้อย
ด้วยความบังเอิญหรือว่าด้วยอะไรไม่รู้นะ ในที่สุดผมก็ขึ้นมาถึง จุดด้านบนที่มี องค์พระอยู่แล้วนะครับ แบบขับมาแล้วเห็นทางพอดีก่อนจะถึงถนนใหญ่ก็เลยขับขึ้นมา นี่คือทางขึ้นไปนะครับ ก็ต้องใส่ความระมัดระวังนิดนึง ด้านบนมีเพลงมีอะไรด้วยนะ น่าจะมี พระมีคนอยู่ด้านบน ได้ยินแต่เสียงเพลงไม่ได้ยินเสียงกูแน่นอน เราขึ้นมาถึงข้างบนได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่จุดหมายที่แท้จริงของเรา เรามาที่นี่ไงพระพุทธรูปทางด้านนี้ แต่ว่าจุดหมายของเราจริงๆก็คือขึ้นสูงสุดของเขาช่องพรานนะครับ เหมือนใส่ซาวให้เองตลอดเวลา กูว่ากูตัดยากแน่นอน นี่เลย
คุ้ม
อืม
คุ้ม
นี่ครับ เทียบกับหน้าโอ้โหเดี๋ยวมัน กินได้
อยากได้นมข้นหวานค่ะ
นมข้น
อุ้ยทำไมเราไม่ในตู้เย็นมา
เออมี
แต่ไม่รู้ว่ามันจะมากินบิงซูเลย
ถือเลยถือถือถือกินเลย นะครับ enjoy ครับทุกคน
เฮ้ย ไม่มีอะไรให้กินอ่ะ เฮ้ย หมาลาดลี เนี่ย หมาลาดลี เฮ้ย bye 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 เราต้องไปละ เราต้องไปแล้วยังไงอะตามมา bye bye จริงๆรถมันขับมาได้นี่หว่า จะดู กูไปจอดรถไว้ตรงนู้น เห็นปะ เดินลงไปเพื่อที่แบบว่า เนี่ยตรงนี้มันเป็นทางรถแน่นอนอะ ไปจอดรถสักไกลเลยไป ไปต่อฮะ นี่คือทางลง ก็คือทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นั่นแหละ บันไดมันเป็นแบบสนิมอะกลัวแบบหักมากอะ แก๊งนั้นมาส่งบ๊ายบาย บ๊ายบาย แก๊งมาส่งฮะ บ๊ายบายไปแล้ว
ต้องขอโทษเพื่อนๆจริงๆนะ คือวันเนี้ย คลิปพูดน้อยมากอะคือจะเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาให้ฟังว่าตั้งแต่ตื่นมาคือตื่นอะตื่นสายแล้วเพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกมากใช่ปะแต่มันก็คือเรานานๆทีเราจะนอนแบบนอนดึกอะเราไม่ได้นอนดึกบ่อยใช่ไหมก็เลยนอนดึก ก็ ตื่นมาก็เก็บห้องเลยทำความสะอาดห้อง ซักผ้าเอ่อล้างจาน ตักทรายแมวทุกอย่างคือตื่นมาคือทำงานบ้านเลยเว้ย ไม่รู้ว่าเสียงรถมันรบกวนไหมวะแป๊บนึงนะ
หน้าคุ้นๆจังเลย เฮ้ยคุ้นๆจังเลยสองคนนี้ คุ้นๆจังเลย เฮ้ยจะบอกว่า ครั้งล่าสุดที่ผมมาเอ้ยอยากกันรอบล่าสุดที่มาคือช่วงกุมภาแล้วมันจะมีลูกหมาสองตัวเป็นลูกหมาเลยนะผมหาไม่รู้ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายภาพไปแต่คิดว่าน่าจะใช่สองตัวนี้เพราะว่าผมจำได้ว่าตัวหนึ่งใส่ถุงเท้าอีกตัวหนึ่งคือตัวสีจางๆตัวโตขึ้นมากภารกิจของเราวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไป ไม่ใช่ปีนเราจะขึ้นบันไดไปให้ถึงด้านบนให้ได้
เอาจริงคือเหมือนแบบเพิ่งได้เริ่มใช้ชีวิตอะเพิ่งกินข้าวมื้อแรกไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาซื้อขนม ขึ้นไปกินต่อคือทำงานบ้านทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะแล้วเราก็แบบไม่ได้ ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยอะไม่ได้จับอย่างอื่นเลยอะคือเราทำแต่งานบ้านอะแล้วก็จะ enjoy แป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเล่นเกมกับเพื่อน
โอเคครับผมมาอยู่ที่จุดจุดประวัติศาสตร์ที่ตอนนั้นขึ้นไม่ไหวคือขึ้นไปได้แค่นิดนึงแล้วก็เหนื่อยแล้วมันเหมือนไปโดนขี้ค้างคาวอะไรเงี้ยแบบกิน ตอนนั้นยังไม่ออกกำลังกายแล้วก็ยังดูดบุหรี่อยู่นะครับตอนนี้เรา เลิกทั้งบุหรี่แล้วเราก็ออกกำลังกาย คิดเอาไว้ว่าครั้งนี้ยังไงก็ต้องขึ้นถึงด้านบน คิดเอาไว้ว่านะแต่ขึ้นถึงหรือเปล่าไม่รู้ไปดู ทำใจก่อนเนี่ยให้ดูทาง เฮ้ยนายจะไปกับเราด้วยปะเนี่ย โอเค ไปครับทุกคนสู้ๆไม่กูเนี่ยสู้ๆไป โอเคขึ้นมาได้แค่นิดนึงนะก็หอบแบบ หอบเลย นี่คือ นี่ มุมนี้เลย นี่ฮะ มุมที่ตอนนั้นพวกเรานั่งถ่ายปิดกัน เอ เสียงรถข้างล่างโคตรดังนั่งพักตรงนี้แป๊บนึงก่อน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถึงดีกว่ารีบแล้วแบบว่า ได้แค่ครึ่งเดียวอีก โอเค นี่ครับ เหลืออีกนิดเดียวก็จะถึง จุดที่รอบที่แล้วเราขึ้นถึงแค่ตรงนั้นนะนะ นี่คือทางที่ผ่านมา โอ้ โห แล้วก็เพื่อนร่วมทางเราครับ ถุงเท้า นี่คือสภาพของผม โอ้โอเคครับ ได้กลิ่น ขี้ข้างขาวนิดๆละ ไปต่อครับ อันนี้ก็คือวิวจากข้างบน โอ้ คือ มันหอบมันเหนื่อย และหายใจไม่ได้เพราะว่า ไม่ เหม็นขี้ขาว ไม่หายใจไม่ได้เจอลิง ไม่เป็นไรเรามี คู่หูมาด้วย โอ้ เราเลยจากจุด ที่เราเดินครั้งที่แล้วมาไกลแล้วนะ นี่ดูฟิปกล้องให้ดูอยู่ โอ้ ไปต่อครับ เริ่มได้กินขี้ข้างคาวอีกแล้ว
ทุกคนครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งห้าสิบเก้านี่คือการเหลวไหลขั้นสุดยอดนะ แต่ว่าเอ่อมันต้องอยู่ในการ control แล้วก็ควบคุม เพราะว่าคิดว่ายังไหวอยู่ โดยที่ไม่มีปัญหากับเรื่องอื่นๆ แต่เราเป็นเด็กติดเกมของจริง คือชีวิตมันหยุดไม่ได้อะคือเล่นเกมแล้วมันแบบเราเป็นเด็กติดเกมเว้ย เราติดเกมมากๆนะเมื่อก่อนอะ เล่นวันหนึ่งแบบแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมง เป็นเด็กที่นอนร้านเกมอะ แล้วเราชอบเล่นเกมมาก แล้วก็เลยเล่นกับเพื่อนตั้งแต่กี่โมงวะ สี่ทุ่มปะ สี่ทุ่ม ถึงตีสอง กูไปเคลียร์เสื้อผ้าก่อนนะ เดี๋ยว เจอกัน
ถึงข้างบนแล้วครับ นี่ฮะ ถือว่าทำแทนเพื่อนๆในวันนั้นที่ขึ้นมาไม่ถึง ผมขึ้นถึง นี่ นี่คือมุมจากด้านบนจากความรู้สึกของ ผู้พิชิต เขาช่องพลานนะครับในที่สุดเราก็เดินขึ้นมาถึงข้างบนได้ นี่ มุมเป็นไงโห เดินมาไหนๆมุมมันสวยแบบนี้นี่เองนะครับ ลมข้างบนโคตรเย็นอะ จะดูด้วยเหรอ โอเคครับ เราอยู่ตรงนี้มาประมาณครึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีประมาณนั้น ก็ดูวิวครบทุกมุมแล้ว ตอนนี้เหมือน พวกลิงอะ มันค่อยๆ คืบคลานเข้ามาหาเราเรื่อยๆแล้ว แล้วก็ น้องหมาที่ขึ้นมากับเราเนี่ย น้องเหมือนอยากจะลงไปหลายรอบแล้วแต่ว่าไม่กล้าไปเพราะว่ามีลิงอยู่ เราก็เดี๋ยวเราเองถ้าเกิดว่าหมาไปเราเองก็ไม่กล้าไปเพราะมีลิงอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลงไปพร้อมๆกับน้องหมานี่แหละครับ ประมาณนี้คิดว่าเดี๋ยวแวะหาอะไรกินแถวนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีได้กลับแบบ วนรถกลับมาก็อาจจะมาถ่ายค้างคาวออกจากถ้ำนะครับค้างคาวจะออกประมาณช่วงหกโมง ตอนนี้ประมาณสี่โมงเกือบห้าโมง แวะไปหาอะไรกินแถวนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะเดินลงแล้วโอเคครับเดี๋ยวใช้เวลาเดินลงไปเจอกันข้างล่าง Let's go ไปซื้อไข่มานะ คือพี่เขาไม่รับโอน แล้วเรามีตังค์อยู่แค่ห้าบาท ลูกละห้าบาทก็เลย จะซื้อนี่ เป็นของตอบแทน ไอ้หนุ่มนี่ที่พาที่ขึ้นเป็นเพื่อนเรานะทำให้เราไม่ต้องเดินขึ้นไปคนเดียว ไหนมา ร้อนนะ กินเลย บ๊ายบาย เจอกันพ่อหนุ่ม หลังจากที่ ขึ้นไปข้างบนเหนื่อยๆครับ หมูกระทะหมูกระทะอืม